ไฮโซหนุ่มหย่อนซีนหวานฉลองวันเกิดนางเอกดังสยบข่าวลือเลิก ยืนยันว่ารักยังหวานชื่นมื่นดีไม่ได้เลิกเงียบอย่างที่ใครหลายคนจับตาสำหรับความสัมพันธ์ของนางเอกสาวเชียร์ฑิฆัมพรและนักธุรกิจบิ๊กธนพลเบญจรงคกุลฟากฝั่งวงในที่ใกล้ชิดต่างออกมายืนยันว่าทั้งคู่ไม่ได้มีปัญหาใดๆส่วนสาเหตุที่ไร้รูปคู่ไร้โมเมนต์หวานนั้นเพราะต่างฝ่ายต่างโฟกัสการทำงานของตัวเองเท่านั้นล่าสุด 12 สิงหาคมวันคล้ายวันเกิดของสาวเชียร์ปีนี้อายุครบ 36 ปีแล้วงานนี้หนุ่มบิ๊กก็ได้ควงแขนแฟนสาวไปดินเนอร์หวานฉ่ำฉลองวันเกิด 2 ต่อ 2 พร้อมข้อความอวยพรว่า สุขสันต์วันเกิดให้กับที่ยักษ์ของฉัน ขอให้คุณมีความสุขในโลกนี้หวังว่าจะเป็นอีกปีที่ดีและประสบความสำเร็จสำหรับธุรกิจและการงานของคุณเต็มไปด้วยสุขภาพที่ดีและความรักและความรู้สึกที่ดีมากมายรักคุณงานนี้สะใภ้บ้านเบญจรงคกุลอย่างสาวแอรินก็ไม่พลาดเข้ามาคอมเมนต์แซวทันทีว่าฟอกันยังฮ่าฮ่าฮ่า